ครับ ตอนนี้อยู่กับช่องเจเจหนึ่งสองห้านะครับ วันนี้จะมารีวิวรถ Deep Blue World นะครับ อันนี้ก็จะอยู่ที่จะจับมาก็จะอยู่ถัดจาก Galaxy Light ครับ ถัดจาก Galaxy Light ลงมา อันนี้ทางค่า turn นะครับ ค่า speed ค่า drift นิดนึง ค่าพุ่งหน่อยๆ passive ก็ไม่ต้องแปลดีกว่าครับ แต่รู้แค่มันมีโอกาสจะพอติดปุ๊บมันจะเพิ่มความเร็ว สาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง แค่นี้พอไป แต่เหมือนกับว่าตอนนี้ลงแรงไม่ได้ครับ เซิร์ฟจีน ไม่รู้เพราะอะไร งั้นเราจะมาเล่นโหมดธรรมดากันนะครับ ไป อ่า ผมมาเจอด่านนี้ครับ ซึ่งผมรีวิวรถคันนี้เพราะว่าผมได้มาฟรีแล้ว เดาว่าอีกไม่นานเข้าไทยครับ แต่แนะนำว่าข้าม เพราะว่าอันนี้กากกว่า Galaxy Light อีก เหมือนจะแรงนะ แต่คือมันก็ยังแรงไม่เท่า Galaxy Light อะไรพวกนี้ดีอืม แล้วคันนี้มี skin นะครับ สีชมพู ครับ ไม่ครับ มันจะแลดูค่อนข้างจะแรงนะครับ ถ้าเปรียบเทียบจริงๆแล้วมันไม่ได้แรงขนาดนั้น โหบัง ไปครับ สามร้อยสองนั้นนี่ยังไม่ได้อัพนะครับ ในความจริงก็เรียกว่าคันนี้แรงมากครับ อันนี้คือไม่ได้อัพความเร็วก็ปาไปสามร้อยสี่แล้ว เรียกว่าแรงนะครับ แรง แรงใช้ได้ แต่การจัดเทียร์รู้สึกมันจะไม่เท่า ไม่เป็นไรครับ ไปไปรีวิวตาถัดไปเลยดีกว่า อ่าต่อที่ตาที่สอง อ่าครับตอนนี้ ด่าน ดราก้อนไลท์นะครับในเซิร์ฟจีน เขาได้เอาออกเป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็นด่านความทรงจำไปแล้ว ก็คือโหมดธรรมดาแล้วทีนี้จะไม่มีทางสุ่มเจอแล้ว ก็ออกไปแล้วเหตุผลก็จะเหมือนเหมือนกับด่านที่เอาออกไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็เป็นเพราะมันยาก อืม อีกสักพักเซิร์ฟไทยคนเอาด่านดราก้อนไลท์ออกไปเหมือนกันนะครับ เซิร์ฟจีนออกไปตั้งแต่ผมลองเข้ามาเล่นละ แต่ไม่แน่ใจเอาออกไปตั้งแต่ซีซั่นไหน อ่า โดนเบียด ได้อยู่ ฟึบ เฮ้ยเขาวาร์ปได้ไง เราเจอโปรปะเนี่ย มองข้างหน้าเขาวาร์ปไปได้ ว้า เราไปลองกันอีกด่านดีกว่าไปสรุปรถคันนี้เลย มาจะมาสรุปรถคันนี้ในด่านเจ็ดดาวดีกว่า อธิบายครับว่ารถคันนี้มันเป็นยังไงรถคันนี้ค่อนข้างจะแข็งนะครับ รู้สึกแบบแข็งๆเลยแหละ แต่สรุปค่าเทิร์นก็ถือว่าใช้ได้อยู่ ความเร็วเร็วใช้ได้นะครับ passive ติดบ่อย สิบติดบ่อย passive หายเร็วนะครับ รู้สึกว่า ตอนนี้ถ้าไปเล่นด่านเลี้ยงบูธน่าจะไม่ได้นะครับ รถไม่ใช่มาสลับเลี้ยงบูธ ผมว่าคันนี้ไปเล่นในด่านซิตี้สิบเอ็ดก็ว่าได้ ไม่แน่ใจครับว่าไปเล่นด่านไหนกัน คือตอนที่ผมดูก็คือเขาไม่ได้ใช้รถคันนี้กันเลย เหมือนจะไม่นิยมใช้นะครับ ไม่เห็นไม่เห็นมีใครใช้รถคันนี้เลย ทั้งการแข่งก็สิงสนามครับ ไม่มีใครใช้รถคันนี้เลย อาจจะเป็นเพราะว่ามันมีรถเบต้าเข้ามาหลายคันนะครับ แบบ X Skywalker แล้วก็ที่แบบนี้ คันนี้ก็อาจจะโดนกบไปเลยก็ได้ คันนี้ก็ ดูจากอันดับมันกากกว่า Galaxy Light ครับ อาจจะเป็นเพราะแบบนั้นทำให้เขาไม่เล่นกัน คันนี้เรื่องความสวยผมให้ อ่า แปดเต็มสิบ ดูดีนะ ก็พาสซีฟติดง่าย ตาติดแต่ค่อนข้างจะเยอะครับ โอ้ยเด้งเด้ง อยู่ดีอัปเดต อัปเดต Android เด้งซะงั้น ตกนิดนึงครับ แต่เยอะเลย อ่าขอจบคลิปไปเท่านี้ครับ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วย กดแชร์บอกต่อด้วยนะครับ ฝากไว้แค่นี้ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ